มาถึงช่วง
ทั้งเด็ดทั้งโดน
นะฮะโอ้โห
วันนี้มีเสียงสูงค่ะทั้งโดน
ก็ต้องมีเอ็กเซ
ใช่เพราะช่วงนี้มันโดนจริงๆนะคะเอฟเฟก
อะไรใช่ไม่ใช่ เอฟเฟก
ช่วงนี้โดนจริงๆต้องบอกทั้งโดนอย่างนี้นะคะ
นะฮะ โอ้นะฮะเอางี้เลย
<laughs> อย่างนี้ละกันนะคะ
โอ้โหคุณก็แหมจะแข่งกับคุณกิตินันเขาเหรอคุณกิตินันเขาเน้นท่าเน้นท่า
กิตินันนะคะกิตินันเขามีท่าแต่เราเน้นเสียงไงคะ
อันนั้นเน้นลีลา
เน้นลีลา
แหมนะครับ
คิดถึงเขาเหมือนกันเนาะบางที
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วนะฮะ
พรุ่งนี้ได้เจอเขานะโอเค ค่ะ
มากันที่เรื่องแรกดีกว่าเห็นว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นข่าวที่โดนอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ โดนนะฮะ
โดนใจคนกลัวตุ๊กแกไม่ใช่ละ
อ้าวเหรอ
ต้องบอกว่าใครกลัวตุ๊กแกนี่ต้องบอกว่าปิดตาเอาไว้เลยนะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กแก
เป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กแก แต่เป็นธุรกิจตุ๊กแกที่ต้องบอกว่าทำเงินสะพัดเป็นหลักล้านเลยค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
สำหรับเรื่องนี้ค่ะเราไปกันที่จังหวัดนครพนมค่ะเมื่อชาวบ้านอำเภอนาว้าค่ะรับจ้างทำตุ๊กแกเป็นตุ๊กแกอบแห้งค่ะพี่
ครับ ฮะ
ส่งโรงงาน
แกอบแห้ง
ตุ๊กแกอบ
แบบในภาพเนี่ยนะ
แห้งนี่แหละค่ะแบบในภาพนั้นเลยค่ะเอาไม้เสียบโน่นนี่นั่นไปโดยในทุนค่ะจะไปตระเวนรับซื้อตุ๊กแกสดๆเนี่ยมาจากจังหวัดต่างๆก็อย่างเช่นมุกดาหารอุบลราชธานีนครราชสีมาแล้วก็จังหวัดในภาคเหนือเพื่อนำมาให้อบแห้งตกเนี่ยตัวละประมาณ
อื ม
5-10 บาทแล้วก็แล้วแต่ขนาดตัวใหญ่ตัวเล็กต่างกันไป
ครับ
ทำเงินอย่างที่บอกไปค่ะหมุนเวียนในหมู่บ้านช่วงก่อนทำนาปีละร่วม10ล้านบาท
ฮะ
ตุ๊กแกนี่แหละค่ะ
โอ้โห
10 ล้านบาทเลยพร้อมเปิดเผยว่าเป็นยาโดปชั้นเลิศเลยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังนำมาทำเป็นเมนูรสแซ่บชูกำลังอย่างส้มตุ๊กแก
ส้มตุ๊กแก
<laughs> ผัดกะเพราผัดเผ็ดแล้วก็ทอดหมักใส่ซอส้
โอ
นะคะแต่ ไม่ขอ
ไม่เอาอ่ะผมอยากลองนะจริงๆจริงๆลองไหมสักเทป
ไม่ หรอ เขาว่าอร่อยไหมคะ ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
เฮ้ยอยากลองอยากลอง
ให้คุณ ณรงค์ได้ลองคนเดียว
อยากลองนะฮะต่อกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างนะฮะกับสถานที่ที่สำคัญของญี่ปุ่น
จาก อ่า
ที่นี่นะครับศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับยังครับยังไม่ได้เข้ารายการนะฮะเข้าเลยก็ได้
ต้องไหว้ ยังไม่ได้เข้ารายการศักดิ์สิทธิ์ไงต้องไหว้ก่อนอ่ะ
ต้องไหว้ก่อนนะฮะ
ต้องไหว้ศักดิ์สิทธิ์ไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
จริงเหรอฮะอย่างนั้นเหรอฮะ
<laughs> อะไรที่ไหน
นะครับที่นี่ครับอยู่ที่จังหวัดมิเอะครับสำหรับศาลเจ้าอิเซะครับซึ่งเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ลำดับที่1นะฮะของญี่ปุ่นเลยฮะ
ญี่ปุ่น ค่ะ อืม ค่ะโอ้ค่ะ
ที่ประเทศเจ้าภาพการประชุมผู้นำประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือว่า G7 ใช้ต้อนรับแขกสำคัญของชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ญี่ปุ่นและได้รับการเคารพสักการะจากชาวญี่ปุ่นมากที่สุดครับ
โอ้โห อ่า
เพราะว่าเป็นสถานที่สักการะเทพอามาเทระสุครับหรือว่าเทพธิดาแห่งตะวันและก็โทโยคุเคะครับ
อืม
โทโยอุเคะครับเป็นเทพแห่งกสิกรรม
ค่ะ อ๋อ
มีประวัตินะฮะที่นี่เนี่ยเก่าแก่กว่า 2,000 ปีเลยครับ
โอ้ยาวนานมากค่ะ
ประกอบด้วยศาลเจ้าน้อยใหญ่นะฮะรวมทั้งหมด 125 แห่งรายล้อมไปด้วยป่าเขียวขจีและก็แม่น้ำสายต่างๆครับ
อืมก็ถือว่ามีความสำคัญแล้วอยากไปนะเห็นจากภาพ
ผมเนี่ยอยากไปมาก ตอนที่ไปงวดที่แล้วนะฮะที่ไปนาโกย่าเนี่ยคือก็วางแผนไว้แต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลจากนาโกย่านะฮะก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงเหมือนกันถ้านั่งรถไฟนะฮะ
ได้ไปไหมได้ไปเยือนไหม ว่าจะไปที่เนี่ยนะ อ๋อ ค่ะ อืมอืมค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเสียดาย
อดเลยครั้งหน้าแล้วกันนะคะ
ครับผม
ของนี้นิวค่ะยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นค่ะแต่สำหรับสถานที่นี้เนี่ยเขาเปลี่ยนความสยองค่ะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไม่ใช่
ความสยิว อ้าวไม่ใช่เหรอ
ความสยองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ๋อ
อ๋อ อ๋อ
สำหรับที่นี่เลยค่ะทางรถไฟในเมืองนิชิโนมิยะแล้วก็ทาคายะละกุอ๋อขออภัยค่ะในเมืองนิชิโนมิยะแล้วก็ทาคายะละกุสกะ
อื
ดูเสียงญี่ปุ่นไม่ค่อยได้
ม นะฮะ
ในจังหวัดเฮียโงะค่ะที่ถูกทิ้งร้างมานานกว่า
อ่าฮะ
30 ปีค่ะ
ครับ
ล่าสุดค่ะได้มีการเตรียมการบูรณะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่สำหรับนักปีนเขาแล้วก็นักเดินป่าที่ชอบธรรมชาติในเดือนตุลาคมนี้ก็จะเปิดให้ใช้กันแล้วนะคะน่าไปใช่ไหมคะ
เออ น่าสนใจน่าสนใจอยากไป
โดยทางรถไฟความยาว 4.7 กิโลเมตรสายนี้ค่ะถูกงดใช้งานตั้งแต่ปี 2529 แต่ด้วยทิวทัศน์ที่งดงามค่ะทำให้นักเดินป่าเนี่ยแอบเข้าไปในสวนปิดกั้น
อืม อ้าว
จนมีเหตุครั้งหนึ่งค่ะชายพลัดตกลงไปในหุบเขาจนเสียชีวิต
อื
และนั่นล่ะค่ะตั้งแต่นั้นมาก็ได้ถูกขนานนามว่าทางรถไฟผีสิง
ม เหรอฮะ
อืม
โอ้โหแต่น่าสนใจ
ก็แอบเข้าไปกันไง
แต่น่าสนใจถ้าเปิดแล้วอยากไปเหมือนกัน
ไม่ควร น่าสนใจเนาะ
นะฮะ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งครับน่าสนใจไม่แพ้กันนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
ทางม้าลาย
ทางม้าลายก็ปกติหรือเปล่าทางม้าลายก็เราก็เห็น
อืม ใช่ทุกคนก็คิดว่าปกติผมก็คิดว่าปกติ
ในบ้านเราบ้านเราก็มีทางม้าลาย
ใช่ฮะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงคะ
แต่ว่าทางม้าลายนี้นะครับอาจจะดูสะดุดตาสำหรับผู้ขับขี่และก็ผู้สัญจรไปมาครับเพราะว่า
เปลี่ยนสีเหรอคะ
มันเป็นสามมิติ
ฮะ
จริง
แบบที่เราขับรถมาแล้วเห็นเป็นสามมิติเนี่ยนะ
อ้อ ใช่ครับทางรถไฟเอ้ยทางม้าลาย
ทางม้าลาย
ทางม้าลายสามมิติเนี่ยนะฮะเป็นของโรงเรียนอนุบาลอุตรดิตถ์ฮะ
<laughs> ในไทย อ๋อในไทยด้วยอ๋อเหรอ
ใช่ฮะตามนโยบายของผู้อำนวยการครับโดยภาพที่เห็นนะฮะเป็นคล้ายกับแท่งปูนยาวลอยเหนือ
ค่ะ
ผิวถนนนะฮะเพื่อให้ผู้ขับขี่รถยนต์เนี่ยได้ชะลอหรือหยุดรถนะฮะเวลาเห็นแล้วเอ้ยอะไรเอ่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ลอยขึ้นมา
เพื่อเป็นการป้องกันอุบัติเหตุ
<laughs> เออเออเออ
นะฮะแต่ก็พอทำมาแล้วนะฮะก็มีทั้งคนชมแล้วก็คนว่านะครับคนว่าก็มองว่าเนี่ยเดี๋ยวกลัวผลข้างเคียงเดี๋ยวคนจะตกใจนะฮะ
เป็นไงฮะ เออเออ อันตรายนู่นนี่นั่นเออ
เวลาขับขี่แต่ว่าทางม้าลายแบบนี้นะฮะไม่ได้มีที่นี่ที่แรกนะฮะที่โรงเรียนอนุบาลโรจนวิทย์นะครับก็เคยทำมาแล้วนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะจัดทำทางม้าลาย3มิติแห่งที่2ด้วยนะฮะแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าอาจจะเป็นมิติที่ไม่ปลอดภัยก็ตาม
อ้าว ค่ะ อ๋อ เออเออ อ๋อนะคะก็ลองดูกันต่อไป
นะ แต่ว่าก็น่าสนใจดี
อยากไปเห็นของจริงเหมือนกันนะว่าเป็นยังไง
ผมก็อยาก
เนาะว่าขับรถแล้วเห็นเป็นสามมิติอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่เอาไว้ข้ามเอาไว้ถ่ายรูปเชื่อผมดิ
เออ เซลฟี่กันไป
<laughs> อ่า
ขึ้นเฟซขึ้นเฟิร์สกันไป
นะฮะก็ระวังรถกันด้วย
นะคะ นะคะค่ะของนินิวค่ะปิดท้ายอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นรายการค่ะเรามี
ครับ อะไรฮะ
สาวงามค่ะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
สาวงามอย่างที่บอกไป เป็นสาวงามจากเวที Miss Thailand World ค่ะ ปี 2016 ล่าสุดเล
ล่าสุดเลยเพิ่งแบบสดสดร้อนๆจากเวทีเลย
ย เพิ่งปิดฉากกันไป
นะครับ
ค่ะ แล้วพวกนางเนี่ยก็มา
ผมเห็น คุณไปสัมภาษณ์
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วคุณณรงค์เป็นตากล้อง
นะฮะแหมเขาก็รู้หมด
<laughs> นี่ตากล้องนะคะ เปิดเผยในวันนี้เลยนะคะ
เขาก็รู้กันหมดนะฮะ
เขาก็มาเยือนที่บ้านพระอาทิตย์ค่ะ
ครับ
แต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาในสตูเพราะว่านางรีบกลับ แต่เราก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายไลฟ์สดใน
อ่า
MGR Online Live
ใช่โอ้โห
ถ้าใครได้ดูเนาะ
เนี่ยฮะแบบเห็นกันสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างสามคนมีใครมีอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะมากัน 3 คน ใช่ที่หนึ่งก็คือน้องไดค่ะ จินนิตาบุตรดีค่ะ ซึ่งเป็นคนที่คว้ามงกุฎมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2016
ครับ
ส่วนรองอันดับ 1 และ 2 ค่ะ ได้แก่น้องมิวพัทรดากุลพัฒนพัฒน์ค่ะ
อ
แล้วก็อีกคนหนึ่งแหมคืนนี้มีคนชอบเยอะมาก
ม ใครครับ
น้องแซนดี้ค่ะน้องแซนดี้ณัฐมนสุวรรณศิลป์ค่ะ
อ๋อ โอ้น้องซันนี่ผมก็ชอบ
น่ารักน้องมีคนบอกแต่น้องคนนี้คือเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดแล้วในนั้น
โอ้โห ผม จริงเหรอฮะ
อายุเพียงแค่ 18 ปี
โอ้โห ผมตอนแรกจะว่าจะแท็ก
เหมาะกับผมมาก
เหมาะกับคุณมากนะฮะอ่ะเป็นยังไงบ้างน้องทั้งสามคน
โอ้ยน่ารักน่ารักก็คุยพูดคุยกันตามปกติอะเนาะหลังจากได้รับตำแหน่งใช่ก็พูดถึงการเปลี่ยนแปลงว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้างนอกจากมงกุฎที่อยู่บนหัวแล้วนี่ทั้ง3 คนเลยนะเรางงมาก
อย่างที่เราเห็นประมาณ10กว่านาที อ่า ครับ อืม เออ
เขาให้ทั้ง3คนเลยเพื่อความเท่าเทียมเราไม่ได้
คุณนะ อ่าคุณ
เราถอดออกไปแล้ว
ถอดเอาไป
18 มงกุฎ
มงกุฎโอ้
<laughs> ก็แต่ละคนก็เปลี่ยนกันตั้งแต่ตื่นเช้ามีการเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่าแล้วยังไงต่อ
ทั้งในเรื่องของการชีวิตต้องเตรียมตัวต้องมีการวางตัวการพูดการจาการเดินนี่ต้องเป๊ะ
ชีวิตเปลี่ยนแปลง ผมเป็นคุณสัมภาษณ์เรื่องเกี่ยวกับว่าความดังด้วย
ความดังด้วยก็มีคนตาม
อ่าแต่ไปที่ไหนก็ไม่ได้ปลอมตัวไปนะ
ไม่ได้ปลอมตัวไม่ได้ปลอมตัวอย่างที่น้องคนนี้ที่หนึ่งสงสารมากมีคนบอกว่าหน้าเหมือนสาวประเภท2
จริงเหรอ
แต่น้องเขาดีใจที่มีคนชมเพราะว่าสาวประเภท2ในยุคนี้เนี่ย
ดีใจ สวย
สวยมากตัวชะนีตายกันเลย
สวยมาก อ๋อนะฮะแต่ว่าคนที่มีคำถามมากที่สุดก็คือน้องมิว
น้องมิวคนนี้มีกระแสตกเป็นที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างหน้าตา
อ่าน้องมิวเนี่ย อ่า
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อคนทั่วไปเขามองว่าแบบนี้ไม่น่าใช่นางงาม
เอ้ยแต่ผมดูผมเจอตัวจริงแล้วผมยอมรับเลยว่า
เป็นยังไงผู้ชายมองเป็นยังไงบ้าง
ก็น่ารักดีเออ
แต่น้องเขาก็ถูกมองอะว่าแบบโอ้ยผิวก็เข้มเป็นคนผิวเข้มหน้าก็แบบไม่เห็นจะแบบเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วคุณไปคุยแล้วเขาว่าไงมั้ง
เขาบอกว่าความสวยเนี่ยมันไม่ได้มองที่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวมันอยู่ที่ความสามารถในตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าเห็นน้องเขาเป็นนางแบบด้วยไม่ใช่เหรอ
ความมั่นใจ ใช่น้องคนนี้คือก่อนที่จะมาประกวด Miss Thailand World เนี่ยน้องเขาเคยเป็นนางแบบมาก่อนแล้วก็เคยยื่นใบสมัครในเวทีนี้เนี่ยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อ 2ปีที่แล้วแต่ตอนนั้นน้องยังไม่พร้อมจนกลับไปืทำการบ้านพัฒนาบุคลิกภาพไปดูมีมั่นใจขึ้นมีความเฉี่ยวมีความคมกลับมาเลยได้ตำแหน่งอันดับ2ไป
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อ ม อืม อือหือนะฮะสำหรับ
นะคะ
ที่น้อง น้องให้สัมภาษณ์นะก็เกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อครหาอย่างนี้แต่ก็ตอบดี
ใช่ใช่ ซึ่งเพื่อนๆก็ช่วยกันตอบนะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็มองน้องมิวคนนี้ว่า
ผม อ่า
เขาก็สวยแต่แต่ละคนเนี่ยมีความสวยที่ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างน้องมิวก็มีความสวยในเรื่องของความเฉี่ยวความโดดเด่นบุคลิกภาพใช่ไหม
อืม อ่า
ที่หนึ่งน้องไดเขาก็มีความสวยในเรื่องของรอยยิ้มส่วนน้องแซนดี้หลายๆคนชอบคุณดลงค์ก็ชอบ
อ่า อ่าฮะ มากมากเลยฮะ
อันนั้นเขาก็มีความเขาบอกว่าความสวยของเขาเนี่ยอยู่ที่บุคลิกภาพการพูดการจาให้ฉะฉาน
อื ม ในคอมเมนต์นะฮะเขาก็บอกว่าทั้ง3คนเนี่ยคนละแบบจริงๆ
คนละแบบ
เออ
ก็คือความสวยมันไม่มีนิยามอ่ะ
ใช่ผมก็อาจจะคิดต่างกับผู้ชายคนอื่น
ใช่ไหมคะ ความสวยของผู้ชายในมุมของคุณณรงค์มองยังไง
โอ้ยไม่อยากพูดดีกว่าฮะเดี๋ยวจะยาวเอาเป็นว่านะฮะก็จะไปชมทั้งหมดได้ใน
<laughs> เนาะ
MGR Live นะฮะย้อนหลัง
ลองไปคลิกดูค่ะย้อนหลังได้นะคะ
นะครับ
ค่ะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปอ่านได้ที่ www.manager.co.th ค่ะ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ